เพื่อนครับเจออีกสองคันสวยๆครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมพามาชมแต่ละคันนะเลขไมล์ไม่ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะเพื่อนนะเอาคันแรกเลยเจ็ดกสสามสองแปดเจ็ดใครชอบกทใครชอบ เลขไมล์ครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน กว่ากิโล สวยกริบ ยาง ยางปียี่สิบเอ็ดครับคันนี้ นะใครชอบคันไหนแคปหน้ามาอย่างที่ผมแจ้งนะหรือว่าโทรมาได้เลยแล้วก็แจ้งเบอร์ ส่วนของเลขทะเบียนนะครับ มาพูดคุยต่อได้เลยโอเคในส่วนคันนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้ผมบอกล็อตนี้สวยมากๆครับเพื่อนล็อตนี้สวยมากๆอ่ะนี่ไหมกทไม่ใช่ ปีสิบแปดนะ หนึ่งจุดหก number one รถสวยทุกคันเลยครับเพื่อนนี่วันนี้ที่ผมมา พาเพื่อนๆมาชมหลายคันเลยครับก็ไปไปดูเลขไมล์ คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรที่ใช้ไปนะเพื่อนนะ สวยกริบ มาดูโครงสร้าง อย่าลืมว่าคลิปนี้มีสองคันนะ คลิปนี้มีสองคันนะเพื่อน ฟังให้ครบแล้วกันเนาะอ่ะ น็อตไม่ขยับเลยคานเดิมๆ คานเดิมกริบเลยเพื่อนไหม สวยมาก ดูฝาท้าย ฝาท้ายเป็นไงมั่ง โอ้โห ถือว่าสวยจริงๆครับเกรด A ของเรามานี่คือคันแรกนะเพื่อนๆ คันที่สอง เจ็ดกสสามสองแปดสี่ สามสองแปดสี่อ่าใครชอบ เลขไมล์หกหมื่นห้านะเพื่อน หกหมื่นห้าพันกว่ากิโลเลขอ่าส่วนของปียาง ปียางน่าจะปีปีอ๋อปียี่สิบสองครับเพื่อนคันนี้ ปียี่สิบสองนะ ดูรอบๆนั่นเพื่อนนะ ดูรอบๆอ่า ผมอยู่เย็นๆเลยวันนี้ อ่ะมาดู ข้างคนขับโอ้โห เปิดได้แต่โอ้โหครับเพราะว่ามันสวยทุกคันเลยอ่ะยาไอตัวเอกสารนั้นเพื่อนนะปีสิบแปดนะ นี่เลยนำมาที่หนึ่ง ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของรายละเอียดเราชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ไปฟัง ไปดูในส่วนของ เลขไมล์จริงๆครับ มันหกหมื่นห้าเท่าไหร่ ไปดูเลยหกหมื่นห้าพันสิบห้ากิโล พระเจ้าจอด สนใจทักมาครับคลิปนี้ คันนี้ หรือคันแรกแล้วแต่เพื่อนๆเลยชอบมามาดูโครงสร้างภายนอกไอ้ภายโครงสร้าง ด้านหน้าโอ้โหน็อตไม่ขยับจริงๆครับ เพื่อนๆดูเอา คานเดิมๆน็อตเดิมไม่ขยับ ไม่เคยทำสี อ่ะดูท้ายเป็นไงมั่ง โอ้โห นี่ครับเอกสารหล่นเฉยๆเดิมเดิมมากๆสองคันนี้ ใครอยากได้แคปหน้ามาหรือโทรมา ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ inbox มาได้เลยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ